อีกเรื่องหนึ่งคุณไพศาลพืชมงคลได้โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่านักร้องเฮฟวีเวทมาแล้วจ้ะ ด่วนนักร้องเฮฟวีเวทมาแล้วจ้ะ ในที่นี้ก็น่าจะไม่ใช่ศรีสุวรรณจรรยาน่าจะไม่ใช่เรืองไกรนะครับ
โอ้รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
รุ่นใหญ่
อ่า
ดรณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินครับได้ไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ทำการตรวจสอบแล้วส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยเพิกถอนการเลือกตั้งสวทั้งหมด เพราะเกิดจากการจัดการเลือกตั้งโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรม รวมถึงขอให้ถอดถอนกกต.ทั้งคณะด้วย
อืม
เพราะไม่ได้จัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญ โดยผู้ตรวจการแผ่นดินจะต้องทำการตรวจสอบไต่สวนและยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน หกสิบ วัน ซึ่งดรณัฐพรโตประยูรยังเตรียมการที่จะยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินอีกฉบับหนึ่งในสัปดาห์หน้าเพื่อขอให้เพิกถอนการเลือกตั้งสสทั้งหมดด้วยเพราะเกิดจากการจัดการเลือกตั้งโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมและการรับรองสสทั้งหมดนั้นเป็นการกระทำผิดรัฐธรรมนูญเพราะมีการร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งจำนวนมากซึ่งกกต.ต้องทำการสอบสวนและวินิจฉัยโดยรวดเร็วแต่กกต.ไม่ทำการตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญกลับรับรองการเลือกตั้งไปก่อนอ้างว่าจะสอยทีหลังทำให้คนที่ทุจริตเลือกตั้งเข้าไปเป็นสสและถึงวันนี้พูดผิดถูกร้องเรียนจำนวนมากแม้ผู้ที่เคยมีชื่อหลุดออกมาถูกถอดถอนก็ไม่ไม่ได้ถูกถอดถอนตามที่ร้องเรียนและจะขอให้ถอดถอนกกต.ซ้ำอีกด้วย คุณไพศาลพืชมงคลบอกว่าถ้าการร้องครั้งนี้มีผล ก็จะทำให้สสและสวหมดเกลี้ยงทั้งสภาเลยแถมกกต.ก็จะถูกถอดถอนไปทั้งหมดด้วยโดยจะมีนักการเมืองที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตามไปอีกเป็นจำนวนมากเรียกว่าเป็นการล้างบ้านล้างเมืองกันเลยทีเดียว ดรณัฐพรโตประยูรยังเปิดเผยอีกว่ากรณีรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาโดยฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง คือไม่แจกแจงเรื่องที่มาของเงินที่จะใช้จ่ายตามนโยบายต่างๆว่ามาจากไหนนั้น ถ้าหากองค์กรอิสระซึ่งมีหน้าที่ไม่ดำเนินการหรือดำเนินการล่าช้าตนก็พร้อมที่จะยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ทำการตรวจสอบไต่สวนและยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้เพิกถอนคณะรัฐมนตรีทั้งคณะต่อไป ดอกเตอร์ณัฐพรโตประยูรคุณไพศาลพืชมงคลบอกจัดเป็นนักร้องรุ่นใหญ่ หรือถ้าเป็นนักมวยก็เทียบชั้นได้กับชั้นเฮฟวีเวท คือมีฝีมือการชกหนักหน่วงและยังมีพลังภายในที่ล้ำลึกอีกด้วย
อืม
การไปยื่นเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะยื่นในวันอาทิตย์คือเมื่อวานที่ผ่านมาจึงมีผู้บริหารสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมาตั้งแถวรับกันเป็นตับเลย
อื
นะฮะ
ม